สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดบอลเต็ง2คู่และบอลสูงต่ำอีก2คู่ในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ Super Mario Bet เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียง 100 บาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬานั้นสำหรับสมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกเนี่ยรับโบนัส 100% สูงสุดถึง 3,000 บาท ส่วนลูกค้าเก่านะครับก็ยังมีโปรโมชั่นให้ด้วยการฝากครั้งแรกของวันเนี่ยรับโบนัส 10% สูงสุดถึง 1,000 บาท และที่สำคัญคืนยอดเสียให้ในทุกๆสัปดาห์เลย 10% สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับบอลเต็งคู่แรกในวันนี้นะครับเราจะไปกันที่ศึกเคลีกของเกาหลีใต้ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกวางจู FC คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นของวันนี้นะครับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด 20 นัดชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ไป 4 นัดนะครับผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแดกู FC มา 2-1 ส่วนทีมเยือนอย่างกวางจู FC นะครับตอนนี้จมอยู่บ๊วยของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด 22 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 13 นัดนะครับผลงานล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับ FC โซมา 1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มีนาที่ผ่านมาแล้วก็เป็นชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่บุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับกวางจูไป 2-0 เกมนี้นะครับเฮียมองว่าชอนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยมีเกรดบอลที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับรองจ่าฝูงเจอกับทีมบ๊วยเนี่ยยังไงก็ต้องชนะนะครับแต่จะยิงถึงหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมองว่ากวางจูเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรนะครับแต่ยังไงยังมองว่าชอนบุกฮุนไดมอเตอร์เล่นในบ้านได้เปรียบอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มจะหลุดไปบ้างพอสมควรแต่ตอนนี้มองว่ากลับมาได้นะครับหลังจากศึก AFC Champions League นะครับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ก็เริ่มตั้งหลักมาได้แล้วนะครับ ดังนั้นเกมนี้มองว่า 1 เม็ดมาแน่ลุ้นแค่เม็ด2และน่าจะถึงนะครับเลือกเชียร์ไปที่ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์เป็นทีมเต็งทีมแรกในวันนี้นะครับ บอลเต็งคู่ถัดมานะครับ เป็นการพบกันระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจอกันกับแชมป์ยูโรปาลีกนะครับเรียกว่าศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับเชลซีจะพบกับบียาเรอัลคู่นี้เนี่ยจะแข่งกันที่สนามวินเซอร์พาร์คสเตเดียมนะครับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์หรือว่าไอร์แลนด์เหนือนั่นเองนะครับ คู่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่นะครับระหว่างเชลซีกับบียาร์เรอัล ผลงานล่าสุดของเชลซีเป็นเกมกระชับมิตรกับท็อตแนมฮอสเปอร์เสมอกันไป2-2 ส่วนบียาร์เรอัลเนี่ยก็เหมือนจะ เตรียมทีมนะครับเพื่อจะมาเจอกับเชลซีโดยเฉพาะเลยเพราะว่าอุ่นเครื่องเนี่ย2เกมหลังสุดเป็นการอุ่นเครื่องเจอกับทีมในพรีเมียร์ทั้ง2นัดนะครับเจอเลสเตอร์แพ้เลสเตอร์ 3-2 นะครับเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเสมอกันไป2-2 ในเกมกระชับมิตรก็ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมพอสมควรสำหรับบียาร์เรอัลนะครับฟากฝั่งของเชลซีเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าขุมกำลังเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยิ่งได้ทูเคิลมาช่วย ในช่วงก่อนปิดฤดูกาลนะครับทำให้เชลซีเนี่ยฟอร์มแข็งแกร่งขึ้นมามากๆเลยนะครับส่วนบียาร์เรอัลของอูไนเอเมรี่นะครับก็เล่นบอลได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับดีมากๆซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าขานี้เป็นเจ้าบอลถ้วยอยู่แล้วนะครับคู่นี้เนี่ยจริงๆเฮียมองว่าสูสีนะไม่ใช่ว่าไม่สูสีนะครับเพราะว่าอูไนเอเมรี่เนี่ยก็เข้าใจบอลอังกฤษเป็นอย่างดีเคยคุมอาร์เซนอลมาแล้วนะครับและเคยทำอาร์เซนอลรุ่งจนถึงว่า ไม่แพ้ใครถึง 22 นัดนะครับในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้คุมบียาร์เรอัลเนี่ยก็น่าจะพอสู้กับเชลซีได้อย่างสนุกแต่ยังมองว่าทูเคิลมีทีมที่ดีกว่าเกมนี้นะครับมองว่าเชลซีชนะได้ 1 เม็ดในเวลา 90 นาทีอย่างแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ไปที่เชลซีดีกว่านะครับบอลสูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับเราจะพากันไปที่ศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกซานตงไท่ซานจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฉางโจวไมตี้ไลออนนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับซานตงเนี่ยตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด 13 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นัดนะครับผลงานล่าสุดคือการบุกไปเอาชนะกวางโจวซิตี้3-1 ส่วนทีมเยือนอย่างฉางโจวไมตี้ไลออนตอนนี้รั้งอันดับ 12 ของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด 13 นัด ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ไป 7 นัดนะครับ ผลงานล่าสุดเพิ่งคว้า 3 แต้มได้ในรอบ 5 เกมในลีกหลังสุดนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มเริ่มกลับมาหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเจอของจริงอย่างซานตงไท่ซานนะครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของฉางโจวไมตี้ไลออนแล้วก็เป็นซานตงไท่ซานที่เอาชนะไปได้2-0 เกมนี้นะครับถ้าเราดูสถิตินะครับซานตงไท่ซานเนี่ย ยิงทะลุ 2.5 ลูกหมายถึงว่ายิงถึง 3 ลูกนะครับได้ 5 เกมจาก 6 เกมหลังสุดถือว่าสถิติการพังประตูของคู่แข่งค่อนข้างดีนะครับสำหรับซานตงไท่ซาน ส่วนฉางโจวไมตี้ไลออนเนี่ยเสียคลีนชีตมา 5 เกมติดแล้วนะครับก็ถือว่าหนักหนาพอสมควรนะครับมองว่าคู่นี้เนี่ยแมตช์กันพอดีนะครับที่จะยิงทะลุถึง 3 ลูกได้นะครับดังนั้นคู่นี้นะครับจึงให้สูงไปที่ซานตงไท่ซานนะครับมองว่าคู่นี้ยิงเกิน 3 ลูกอย่างแน่นอนนะครับสูงต่ำคู่ถัดมานะครับเรามากันที่ศึกคาราบาวครับนะครับ แบล็คพูลจะพบกับมิดเดิลสโบรคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของค่ำคืนนี้นะครับแบล็คพูลเจ้าบ้านเนี่ยออกสตาร์ทในลีกแชมเปี้ยนชิพเกมแรกมาแล้วนะครับก็คือเกมล่าสุดนั่นเองนะครับด้วยการเสมอกับบริสตอลซิตี้นะครับ1-1ในบ้านของบริสตอลซิตี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับแบล็คพูลส่วนมิดเดิลสโบรนั้นเกมล่าสุดก็คือเกม แชมเปี้ยนชิพนะครับเสมอกับฟูลแลมทีมที่เพิ่งร่วงลงมาจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยสกอร์เดียวกัน1-1นะครับในส่วนของเกมกระชับมิตรเนี่ยก็ถือว่ายังวัดผลอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ฝั่งแบล็คพูลเนี่ย ถือว่าเจอทีมใหญ่ๆมาล่าสุดนั่นก็คือเจอแมนซิตี้นะครับแล้วก็แพ้แมนซิตี้ตามฟอร์มนะครับ4-1ส่วนมิดเดิลสโบรนะส่วนใหญ่จะเล่นกับทีมที่ อยู่ในลีกอันดับต่ำกว่านะครับก็เลยวัดผลอะไรไม่ค่อยได้คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปี 2015 เลยนะครับถือว่าเป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกในรอบ 6 ปีเลยทีเดียวนะครับเกมนั้นเนี่ยในบ้านของ Blackpool เป็น Middlesbrough นะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้2-1ทีนี้มาดูสถิตินะครับ Blackpool เนี่ยไม่แพ้ใครมา3เกมติดแล้วนะครับอันนี้หมายถึงรวมถึงเกมกระชับมิตรด้วยนะครับสถิติที่เขานับกันนะครับส่วน Middlesbrough เนี่ยสถิติค่อนข้างดีในเรื่องของการพังประตูนะครับเพราะว่ายิงทะลุ 2.5 ลูกจาก 6 เกมเนี่ยยิงได้ถึง 5 ลูกนะครับ5เกมนะครับขออภัยนะครับก็ถือว่าสถิติในการพังประตูเนี่ยค่อนข้างดีส่วน Blackpool เนี่ย3เกมหลังสุดเนี่ยเสียประตูทุกเกมนะครับถือว่าแมตช์กันอีกแล้วนะครับเหมือนกับคู่ที่ผ่านมาเกมนี้เนี่ยเฮียมองว่าน่าจะจบที่3ลูกแบบพอดิบพอดีนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่สูงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสูง Blackpool ได้เลยนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็ง2คู่และบอลสูงต่ำอีก2คู่สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเต็ง2คู่ในวันนี้จะเน้นไปที่ชนบุกฮุนไดมอเตอร์แล้วก็เชลซีส่วนบอลสูงต่ำในวันนี้นะครับให้เล่นไปที่คู่ของสูงซานตงไท่ซานแล้วก็สูงแบล็คพูลนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับขอบคุณครับ